ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ ยิ่งพูดคุย
ใหม่ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ English Bread เนื้อเนียน นุ่ม เด้ง
คนเราจะหน้าโง่ โดนหลอกเรื่องความรักได้กี่ครั้งกันนะ
เฮ้ยไอ้โตเดินกับใครวะเห็นนะเว้ยมึงจีบเรนติดแล้วเหรอวะ
แน่นอนดิวะกูใครอะ ง่ายจะตายค่ะแอบตามตื้อนิดหน่อยบอกคิดถึงแค่นี้ก็ติดกูแล้ว
เฮ้ยเก่งวะ กูนึกว่าเรนจะยากกว่านี้อ่ะสองร้อย เห็นเก่งไปทุกเรื่องเลย
ขอเพิ่มหน่อย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไร
หมดละ
ทำไมทำแบบนี้วะโตโคตรทุเรศเลยว่ะ
ทำไมวะก็เธอมันง่ายนี่
ง่ายเหรอ
แค่นี้ยังจีบติดเลย นึกว่าจะยากกว่านี้อีก ไปเถอะมึง ไปเถอะ
เบบีครับนี่งานเธอครับ
เฮ้ยตัวเองทำได้ไงอ่ะ
ก็อีนั่นน่ะนะโคตรโง่เลยมันฉลาดแต่เรื่องเรียนอะแต่เรื่องความรักมันอะ โง่มาก
ก็หลอกให้มันทำให้เขาอีกนะ
ได้สิสำหรับเธอเขาทำให้ได้ทุกอย่างเลยนะ
เตยคะทำไมสันดานเสียแบบนี้อะคะ
นี่แกว่าแฟนฉันหรอ
แฟนเหรอ ในสถานะชู้อะนะ
เบมันว่าบีอ่ะ
เฮ้ยเลนพูดแบบนี้มันก็แรงเกินไปปะวะใช่ดิเลนมันเก่งเลนมันฉลาดเราเลยโคตรดูหน้าโง่เลยไงเวลาอยู่กับเลนอะไปกันเถอะเบบี
อ้าว พี่เลนมาได้ไงอ่ะ
อ้าว นี่กำลังจะอาบน้ำเหรอ
อ๋อคือคือว่า
ใครมาเหรอคะอาม เอาพี่แลนสวัสดีค่ะ
เอ่อ
อุ๊ย เราก็เป็นกำลังใจให้เรื่องที่ตกงานนะคะ
อ้าวนี่ พี่เลนตกงานเหรอ
มึนหัวอะไรแบบนี้เนี่ย เฮงซวย ชีวิตเฮงซวยงานก็เฮงซวย โอ้ย ความเราจะมาเฮงซวยอีก โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย คอยดูนะ คนอย่างอีเลนเนี่ย จะไม่มีความรักอีกต่อไป โอ้ย โอ้ย เจ็ดโมงไปทำงาน อีเลนแกว่างงานค่ะ แล้วสภาพอะไรมันจะย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ย เกือบรัดคอตายแล้วมั้ง เบญจเพสตลอดชีวิตเลยหรือไงเนี่ย อืม อืมฮัลโหล
พี่แรง Good morning ค่ะ ฮัลโหลซิสยังอยู่ไหมเนี่ย
อืมอืมว่าไงยังอยู่
โหยน้องไปเรียนต่างประเทศตั้งนานไม่คิดทงคิดถึงกันบ้างเลยเหรอคะเนี่ย
คิดถึงว่าไง
อืม มีงานให้ทำว่างปะ
งาน งานเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรยังไง
โห ถามเหมือนว่างงานเลยนะคะเนี่ย อืมอุ๊ฟ เกิดอะไรขึ้นคะคนอย่างพี่เลนเนี่ยนะว่างงาน
ก็ว่างได้ก็แล้วกันจ้ะ
งั้นดีเลยค่ะพรุ่งนี้สิบโมงที่คาเฟ่ร้านประจำซิสนะคะ
เอ้ย ว่าแต่ไองานเนี้ยงบมันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่อัน พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
อย่างน้อยชีวิตก็มีเรื่องดีๆเข้ามาบ้าง
มาแล้วค่ะคุณหนูแพท โหยมาขนาดนี้ไม่มาชาติหน้าเลยเหรอคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวชาติหน้ากลับใหม่นะ
หยุดไอเลิฟนั่งเลย
เออเอนะ แหมกลับมาถึงก็วินฉ่ำเลยนะ ปรับตัวไม่ทันหรือว่าเป็นที่อะไรนะ
ปากเก่งงี้ไงฉันไม่น่าช่วยกันเลย
เออ แล้ว งานว่าไงอะ พี่เรนยอมรับได้ปะ
แหมถามเก่งถามอยู่นั่นมีพิรุธนะจ๊ะ
เปล่าเลย แล้วสรุปพี่เรนยอมทำได้ไหม
ไม่บอกหรอก จนกว่าแกจะพาฉันไปเจอพี่ดีของฉันก่อน
เพื่อนกูกลับมาถึงก็ถามหาหลัวเลยนะ
อ๋อ พูดถึง พี่ดีนเขางานดีมากเลยอ่ะเขาชอบผู้หญิงปะ
ชอบ
เขาชอบแบบไหนอะแบบน่ารักไหมสวยไหมธรรมชาติหรือแบบฝอๆหน่อยไหมหรือแบบเกาหลีหรือเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้หรือเป็นคนที่แบบว่าโอ๊ยฉันแบบ
โอ๊ย แบบไหนก็ได้มั้งกูไม่รู้อะ
แบบไหนก็ได้หรอ
อืม
แล้วแบบ
แต่แบบแกไม่น่ามั้ง
เนี่ย แซะตลอดเลย
กูอยากเล่นนะ
ไม่ค่ะหยอกไม่ได้ค่ะคนนี้แบบซีเรียสมากคนนี้จริงจังมากเลยเพื่อน
จริงจัง เดี๋ยวกูจะรอดูเลยค่ะแต่ว่าพี่ดินเขา
หยุด ฉันไม่พร้อมที่จะฟังอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าท้อเนี่ยไม่มีไว้ให้ลิงถือใช่ไหมแต่ฉันจะไม่เป็นลิง
งั้นแกเตรียมเป็นลิงได้เลยค่ะ แป๊บนึงนะ ฮัลโหลค่ะพี่ดิน ค่ะ ค่ะกำลังไปค่ะ โอเคพอดีแวะมารับเพื่อนค่ะ เออพี่ดินเดี๋ยวมีเพื่อนเลิฟไปด้วยคนหนึ่งนะคะ ได้ไหม โอเคค่ะ เจอกันค่ะสวัสดีครับ
พี่ดีนขอเบอร์ฉันขอเบอร์ฉันขอเบอร์
โอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดถ้าอยากได้ก็ไปขอเองค่ะอ๋อแต่ตอนเนี้ย ไปก่อน
หาพี่ดีนเหรอ
เออค่ะไม่ทันเอา
ไป ไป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 
ดูรีบวิ
แกช้าลุงลิงพี่ดีนเขารอปล่อยให้เขารอได้ไงล่ะออกไปก่อนเลยค่ะ
โอ๊ย
วันนี้ร้านปิดนะคะ
หึงเหรอจริง
สองคนนี้คือ something อะไรกันเนาะขอโทษนะคะพี่เลน
ตัวเธอก็กลัว จะเข้าไปใกล้ ก็ยังหวั่น แต่พอได้ลองคุยกัน ฉัน